รีวิวตึกอายุ 20 ปี สภาพเป็นไงมีปัญหาอะไรบ้าง ไปดูกันครับผม คลิปนี้จะมารีวิวตึกเก่าอายุ 20 ปี บ้านผมเองครับ สภาพเป็นยังไง เจออะไรมาบ้าง เพราะอยู่เองมาตั้งแต่เด็กเลย เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันครับผม สวัสดีครับ ผมบูมจากพี่หมีขายคอนโดนะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวอาคารพาณิชย์หรือว่าตึกเก่าที่ผมอยู่เองนี่นะครับ 20 ปีนะครับ บ้านหลังนี้นี่ผมอยู่เองตั้งแต่เด็ก ๆ เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าอยู่ตึกเก่าอาคารพาณิชย์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มีปัญหาอะไรบ้างนะครับ ตามเข้ามาเลยครับ อย่างแรกต้องบอกข้อดีก่อนครับว่าอาคารพาณิชย์เนี่ยมันใหญ่นะครับ แต่บ้านผมเนี่ยจัดสเปซไม่ดีนะครับ ทุกคน อันนี้ผมบอกก่อนนะครับว่าจริงๆอ่ะมันมีความใหญ่มาก แต่ว่าบ้านผมอ่ะวางของเต็ม แต่ถ้าทุกคนไปดูแบบบ้านที่เขาแบบจัดระเบียบดีๆนะเดี๋ยวลองขึ้นภาพแบบพวกมูดดีๆให้เนี่ยเขาจะจัดระเบียบได้ดีนะ อันนี้คือบอกไว้ก่อน อีกจุดเด่นหนึ่งคือนี่ครับแผนขึ้นไปครับผม จะเป็น ceiling หรือว่าเพดานนั่นเองนะครับ อาคารพาณิชย์มีเพดานที่สูงมากครับทุกคน นี่คือข้อดีเลยนะ คือมันสูงมาก คือแบบความอึดอัดในอาคารพาณิชย์ไม่ค่อยมีเลยนะครับ ตามมาต่อครับ ตามมาต่อ เดินมานะครับ โอเค นี่คือชั้นหนึ่งของบ้านนะ ชั้นหนึ่งของบ้านเนี่ยไม่มีอะไรไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากนะครับ แต่ว่ากระเบื้องเนี่ยเพิ่งทำใหม่ไปนะครับ เมื่อประมาณ 10 ปีแล้วไม่ใหม่แล้วนะครับ ประมาณ 8-9 ปีได้แล้ว เมื่อก่อนเป็นพื้นปูนนะครับ ก็จะไม่ใช่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดินตามมาก่อนครับ จะมีอะไรบ้าง ชั้นหนึ่งตรงนี้สีเนี่ยทำใหม่ไปบ้างแล้วนะครับ ก็จะได้เห็นสภาพแบบนี้นะ แต่ที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านบนตรงนี้มันเป็นชั้นลอยนะ คืออาคารพาณิชย์เนี่ยเดี๋ยวจะมีชั้นลอยที่เป็นจุดเด่นนะที่เขาจะต่อเติมกันนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะไปดูทีหลังนะครับว่าเป็นยังไง ขยับมาครับ ขยับมา อันนี้ไม่รู้เป็นจุดเด่นหรือจุดด้อยนะครับ ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำอยู่ใต้บันได แต่ว่าเมื่อก่อนผมว่าเขาออกแบบให้เล็กอยู่นะ ห้องน้ำนะครับอยู่ใต้บันได ห้องน้ำจะดูแบบน่ากลัวน่ากลัวนะทุกคนนะ จะไม่ได้เหมือนสเปซสมัยนี้ที่เขาแบบทำมาดูดีนะ ห้องน้ำเนี่ยยังเป็นโครงสร้างเก่าอยู่นะ ก็จะได้เห็นแบบนี้เลย อันนี้ขนาดทำใหม่ไปบ้างแล้วนะ เมื่อก่อนเป็นส้วมซึมนะ เป็นส้วมนั่งยองอ่ะทุกคน ตอนนี้ก็ปรับปรุงมาบ้านแล้ว อาคารพาณิชย์เนี่ยจะได้แนวลึกนะทุกคน มันจะลึกมากเลย นี่แล้วดูบ้านผมใช้พื้นที่คุ้มขนาดไหนทุกคนดูครับ ไม่มีที่เหลืออยู่เลยนะครับ จริงๆมันจะโล่งมันจะโปร่งกว่านี้นะ แต่ว่าบ้านผมคือจัดเต็มเรื่องพื้นที่มากๆ อันนี้คือสิ่งที่จะได้เวลาอยู่อาคารพาณิชย์ทุกคนดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะ แต่ตัวตึกอะไรมันยังดีอยู่นะ เดี๋ยวไปดูหลังบ้านกันดูหลังบ้าน อันนี้หลังบ้านเป็นแบบประตูสมัยก่อนเลยนะครับ ประตูนี้คือแบบเดิมๆเลยนะครับ ต่อมาเป็นหลังบ้านนะครับผม หลังบ้านเนี่ยถ้าเป็นบ้านอื่นเนี่ยผมจะให้ดู <laughs> จริงๆอยากจะแพนบ้านอื่นนะ คือบ้านป้าข้างๆนะครับ เขาจะต่อเติมนะ แต่ทุกคนมาดูบ้านผม บ้านผมเนี่ย original ทุกคน นี่ มีหมาด้วยนะครับ อันนี้คือสดมาก คือหมาใครไม่รู้นะสามารถมาได้อะ อันนี้คือคำที่ไม่ต่อเติมก็มีข้อเสียนะทุกคน นี่มันจะโป่งอย่างนี้เลย ข้อดีคือมันโป่งไปตากผ้าอะไรแบบง่ายนะ แต่ว่าข้อเสียคือมันไม่ค่อยส่วนตัวเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เรื่องของหมาแมวเนี่ยคือเข้ามาเยอะมากนะ อันนี้คือปัญหาที่เจอนะครับ แล้วก็ตามอายุทุกคน มันจะมี จะไงอันนี้คือมันมีของตั้งอยู่จะบอกว่ามันมีรอยร้าวนะทุกคนนะตามอายุมัน20 กว่าปีแล้วนะมันจะมีรอยร้าวตามกำแพงนะแต่ตอนนี้คือเมื่อก่อนเห็นชัดนะตอนนี้นะครับแม่ผมอ่ะก็เขาตั้งของเต็มหมดเลยนะตรงกำแพงตรงนี้ครับตามอายุมันจะมีแบบรอยร้าวของกำแพงก็อันนี้คือซ่อมได้ก็ซ่อมเอาแต่ก็อีกจุดทุกคนเดี๋ยวจะแพนมาดูที่เจอปัญหา นี่ครับอันนี้ถ้าทำไม่ดีเหมือนแม่ผมนะครับก็ซิงนะอันนี้ก็จะเป็นแหล่งเพาะเชื้อของแมลงสาบนะอันนี้จริงๆอ่ะควรจะต่อเติมแล้วปิดรูให้ดีนะอันนี้คือเอาไว้เป็นแบบว่าใครอยากซื้อตึกเก่า20 ปีอย่างเงี้ยลองมาดูตึกผมครับคลิปนี้ก่อนเผื่อได้อะไรอยากรีโนเวทอะไรก็จะได้บอกปัญหานะนี่คือปัญหาที่ต้องเจออันนี้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่นะครับทุกคนก็จะมีรอยร้าวเนี่ยประมาณนี้เลยนะแบบตามอายุนะก็ ใครจะซื้ออะไรก็ลองดูเรื่องของโครงสร้างตรงนี้ด้วยนะครับตัวหลังบ้านก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูชั้นลอยต่อครับผมต่อมานะครับเราจะไปดูชั้นลอยกันนะครับผมชั้นลอยเนี่ยเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของอาคารพาณิชย์เลยนะแต่บอกก่อนนะครับว่าสภาพเมื่อก่อนชั้นลอยไม่ได้เป็นแบบนี้นะคือถ้าผมหารูปเจอผมจะขึ้นอินเสิร์ตไว้ให้นะแต่ว่าชั้นลอยจริงๆมันจะมีแค่พื้นปูนทุกคนเนี่ยมันจะไม่ได้มีตัวแบบนี้นะชั้นลอยนี่เป็นอาคารพาณิชย์ส่วนใหญ่ต่อเติมนะผมเห็นผมไปบ้านข้างๆมาเนี่ยเขาก็มีแค่แบบ ไอผนังกั้นลอยๆนะจะไม่ได้แบบต่อเติมเป็นห้องนะแต่ว่าบางห้องเขาแต่บางที่เขาต่อเติมแบบดูดีกว่าบ้านผมก็มีนะแต่ชั้นลอยน่าจะเป็นชั้นที่ดีที่สุดของบ้านแล้วพูดจริงๆชั้นลอยเนี่ยมันดูเป็นระเบียบดูเป็นที่สุดแล้วชั้นลอยก็ประมาณนี้ทุกคนส่วนใหญ่เขาจะกั้นกระจกกันเนาะทำเป็นห้องนอนห้องทำงานนะครับฟูก3 ฟุตนะครับกับโต๊ะทำงานของแม่นะครับอยู่ตรงนี้ แล้วก็ม่านนะครับที่เพิ่งใส่เข้ามานะครับม่านใส่เมื่อปีก่อนนะครับ ก็แค่นี้ก็ดูดีแล้วทุกคนถ้าทำชั้นลอยดีๆผมว่าน่าจะดูดีสุดแหละอีกจุดเด่นคือเวลาเรานั่งทำงานชั้นลอยนะที่ผมบอกเลยคือมันมองเห็นข้างล่างครับเวลาลูกค้ามาส่วนใหญ่คนแบบเวลาทำงานก็เลยอยู่ชั้นล่างไม่ก็อยู่ชั้นลอยกันนะครับเพราะว่ามองเห็นลูกค้าเวลาเข้าด้วยอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องดูจริงๆเขาไม่หันหลังให้กล้องนะแต่ว่าบ้านมันเล็กจริงๆทุกคน คือ มาครับผม นี่ ที่อื่นไม่รู้ต่อเติมเป็นยังไงดูบ้านผมก่อนครับแพนเข้าไป เป็นไงนะครับเรื่องการใส่ของบ้านผมใส่ได้โคตรเยอะเลยแต่มันก็ไม่ดีนะทุกคนจริงๆมันควรจะเอาเป็นแบบไปตกแต่งเป็นห้องเป็นมุมถ่ายงานอะไรก็คือมันทำได้เยอะมากนะคืออยากให้ทุกคนดูว่าหลักๆเนี่ยตึกเก่าเนี่ยมันพื้นที่เยอะนะมันเยอะจริงๆงานพาณิชย์อะที่นี่นะห้องของผมมัน18 ตารางวานะมันเยอะนะแต่ว่า manage พื้นที่ไม่ดี อะแต่ว่าปัญหาก็มีนะทุกคนยิ่งแบบพอเก็บของพวกนี้นะปัญหาตามมาคือหนูนะครับหนูกับแมลงสาบค่อนข้างเยอะแต่หนูจะเยอะกว่านะหนูนี่คืออยู่ในทุกซอกนะอันนี้ก็ระวังกันด้วย ต่อมาเดี๋ยวจะพาไปดูชั้น2นะครับชั้น2ก็คือชั้นนอนหลักนะครับผมอ่ะตามมาครับตามมา คลิปนี้จะเลียวมากนะครับเพราะว่ามีแม่นอนอยู่ด้วยนะครับผม ขึ้นมาเลยครับผม นี่ครับมาถึงชั้น 3 แล้วนะครับ นี่คือชั้นนอนหลักที่นอนตั้งแต่เด็ก ๆ เลยนะครับ ขึ้นมา first impression แรก แน่นอนครับว่าเครื่องออกกำลังกายของทุกคนนะครับ ก็จะกลายเป็นที่ตากนี่นะครับผมผ้าเช็ดหนูผ้าขนหนูคือเรื่องจริงครับทุกคนเครื่องออกกำลังกาย ถ้าใครไม่ออกก็จะกลายเป็นแบบนี้ นี่คือเรื่องจริงของประเทศไทยนะ แล้วก็เข้ามาก็เจอแบบนี้เลย แต่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ถูกทำเป็น น่าจะเป็นแบบตลาดนัดมือสองได้เลยนะครับ ตรงนี้ คือมันเยอะมากนี่นะครับ จริงๆ ถ้าใครมีงบหน่อยนะแล้วแบบจะรีโนเวทนะครับทำเป็นแบบไอ้พวก closet ดีๆอ่ะได้เลยนะใหญ่ขนาดนี้มันใหญ่มากนะ นี่บอกก่อนนะครับ นี่ขนาดเดินนะนี่ยังใหญ่มากนะ อันนี้คือเอาไว้ใส่พวกเสื้อผ้าอะไรได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันนะครับ มีแม่นอนอยู่ด้วยนะครับผม และเข้ามาเลยครับ นี่แม่กับหมาอยู่ด้วยนะครับ คลิปนี้มาจะเรียวๆนิดนึงนะทุกคน คืออยากให้ทุกคนเห็นว่าพื้นที่มันเยอะนะ เข้ามาครับเข้ามา นี่ครับ เมื่อก่อนนะครับ ห้องนอนมันไม่ได้มีการออกแบบการแบ่งสัดส่วนนะ คืออยากให้แพนไปดูนะครับ คือฝ้ามันใหญ่มากทุกคน และประเด็นคือก็ต้องใช้แอร์ที่ใหญ่ตามด้วย นี่เป็นอีกหนึ่งจุดนะ ห้องนอนเนี้ยมันต้องใช้แอร์ตัวใหญ่เหมือนกันนะ เพราะดูคุณดูฝ้าดิ คือมันต้องใช้แอร์ที่แบบเย็นฉ่ำเหมือนกันนะครับ ถึงจะถึงนะ ต่อมาอีกเรื่องหนึ่งคือเสียงอะถ้าเทียบกับคอนโดนะ ที่เนี่ยการเสียงได้ดีกว่าเยอะมากครับ คือคอนโดเนี่ยมันเบาบางกว่านี้เยอะ อันนี้เป็นตึกเก่านะครับ เสียงเนี่ยค่อนข้างจะไม่แทบจะไม่ทะลุเลย ยกเว้นแบบมันจะวางของดัง ๆ อะไรเงี้ยคือ อันนี้ทะลุแน่นอน แต่ถ้าปัญหาปกติเนี่ยไม่มีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอีกหนึ่งห้องน้ำกัน แล้วก็ชั้นบนครับ และนี่คือห้องน้ำนะครับ เรียกได้ว่าเป็นห้องเดียวของครอบครัวเลยก็ได้ครับ คือมันจะมีห้องนี้นะครับ ที่ทุกคนต้องมาอาบน้ำกัน นี่คือห้องน้ำที่เรียกได้ว่าสภาพเดิมตั้งแต่อยู่มาเลยดีกว่าครับ ที่เห็นใหม่สุดนี่คือ ชั้นวางนะครับ กับเครื่องทำน้ำอุ่น ทุกคนลองดูเพดานด้านบนก่อนก็ได้ครับมาลิแพลนไปขวามือ ทุกคนจะรู้ว่าสีเนี่ยตั้งแต่ 20 ปีก่อนเนี่ยไม่เคยได้รับการทำมาเลยครับ ส่วนเรื่องน้ำรั่วเนี่ยถามว่ามีไหมก็มีตามอายุแน่นอนครับ ดูจากตะไคร่น้ำสีเขียวๆที่ขึ้นได้แล้วก็ดูสภาพสีนะครับ ว่ามัน ค่อนข้างจะแบบเรียวมากประมาณนั้น ส่วนตัวห้องน้ำนะครับที่นี่ถึงแม้ว่าจะแบบว่าอายุเก่านะแต่ว่าเรื่องท่อน้ำเนี่ยไม่ค่อยมีตันนะไม่ตันเลยดีกว่านะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาตรงนั้นนะสำหรับคนที่จะซื้อตึกเก่าต้องตัดสินใจดูนะครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูอีกชั้นหนึ่งของบ้านนะครับชั้นสุดท้ายแล้วคือชั้น3นะครับชั้นนี้ก็ทำเป็นห้องนอนได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าประเด็นคือข้างบนของเรากลายเป็นที่ขี้ของหมาไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกัน
และนี่คือชั้น 3 นะครับผมของตึกของผมนะครับอาคารพาณิชย์ของผมนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับเป็นยังไงบ้างตอนนี้ชั้น 3 ของผมนะครับมันคือร่องรอยของการอยู่ที่เคยมีปัญหากันนะครับผมแต่ก็ประมาณนี้ได้นะครับมันเป็นห้องนอนผมเมื่อก่อนเดี๋ยวจะฟลิปกล้องให้ทุกคนดูนะครับ นี่ครับผมนี่คือ ห้องนอนผมเองนะครับ เมื่อก่อนแต่ว่ากำแพงเนี้ยจะโดนทุบไปเพราะตอนแรกจะต่อเติมนะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ต่อเติมนะครับ ก็เลยแล้วก็ไม่ได้อยู่บ้านด้วย ก็เลยเหลือสภาพนี้ทิ้งไว้นะครับ ก็ ประมาณนี้เลยครับผมที่ ที่แบบปัจจุบันก็เหลือร่องรอยแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับผมมีเตียงนะครับตรงนั้นก็เป็นพวกหน้าต่างทั่วไปแต่ว่าที่ไม่เข้าไปนี่คือตอนนี้หมามันมาขี้ไว้นะครับผมไออัลมอนด์มาขี้ไว้นะครับก็เลยไม่อยากเดินเข้าไปดูนะทุกคน ชั้น3จริงๆพื้นที่ space มันเยอะมากนะถ้าจัดดีๆคือ space มัน เยอะจริงๆทุกคนอาคารพาณิชย์เนี่ยครับ มันจะมี2ฝั่งนะจริงๆทำได้2นอนนะตรงนี้ก็กั้นได้อีก1ห้องนอนนะครับผม ก็กั้นไปเลยตรงนี้ได้1ห้องนะครับ ของจริงคือใหญ่มากนะครับแล้วก็ต้องระวังขี้หมาอีกด้วยนะครับของผม ทุกคนถ้าใครอยากใช้สอยตรงเนี้ยลองออกแบบมาดูนะถ้าแบบพวกใส่พวกหน้าต่างนะครับหน้าต่างกระจกเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะก็น่าจะใช้งานได้ปกตินะอันนี้แบบท้ายมัน modern อ่ะคือแบบท้ายมันกระจกไปเลยอันนี้ผมว่ามันน่าจะสวยนะเพราะวิวเนี่ยมัน อยู่ในเกณฑ์ไม่แย่นะครับผม นี่ครับ ไปดูวิวครับ และอีกอย่างนะครับคืออาคารพาณิชย์เนี่ยมันมีดาดฟ้าครับทุกคนถ้าใช้ประโยชน์ดีๆน่าจะสวยนะครับคือผมเห็นนะครับในที่ทำเลดีๆเนี่ยเขาชอบมาทำ rooftop กันนะครับแต่ผมนะของผมเนี่ยมันเป็นดาดฟ้าที่เมื่อก่อนมีเสา DTAC ตั้งอยู่นะครับคือเสาสัญญาณที่เขาจะเช่าหลายปีนะครับอันนี้สภาพจริงจะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็จะเรียวๆหน่อยนะครับ แบบนี้เลยที่คุณจะเห็นอย่างนี้ นี่ครับเขาก็จะเก็บงานให้แล้วแต่ว่าตอนนี้แม่ล็อกอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเอากุญแจมาให้ถ่ายอีกทีนึง
นี่คือชั้นดาดฟ้าของบ้านผมครับ สภาพก็เป็นแบบนี้เลยที่ดีเพราะว่าเขาเพิ่งเก็บงานไปนะครับ เพราะมีการถอดเสาบรรยากาศประมาณนี้ทำเป็นห้องนั่งเล่นได้นะครับ
โอเคครับผมนั่นก็คือการถ่ายคลิปรีวิวตึกเก่า 20 ปีของผมเองนะครับเป็นอาคารพาณิชย์นะครับในบัวทอง4เนาะ18 ตารางวาครับทุกคนสำหรับคนที่จะซื้อตึกเก่ามารีโนเวทหรือทำออฟฟิศเนี่ยก็ลองตัดสินใจดูนะครับคือตึกดีๆสมัยนี้มันมีเยอะครับแต่ของผมมันเป็นตึกเก่าก็เลยอยากถ่ายให้ดูครับว่าเป็นยังไงก็สรุปก็คือมันดีครับไม่ได้มีปัญหาอะไรมากแต่คุณต้องจัดการพื้นที่ได้ดีแล้วก็ถ้าใครมีงบรีโนเวทหน่อยนะสามารถรีโนเวทให้สวยได้เลยนะครับยังไงคลิปหน้าจะไปรีวิวที่ไหนยังไงก็ฝากกดติดตามพี่หมีคอนโดไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม